ขอขอบคุณคำแปลจากเพจอ่านไปแปลไปด้วยนะครับ สามารถเข้าไปกดไลค์ กดติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ
สามารถโดเนทสนับสนุนความเลอะเทอะได้ที่นี่เลยนะครับ
ข้าคือผู้มีอายุยืนยาวถึง 9,000 ปี นี่มัน นายกำลังมองหาใครอยู่งั้นหรอ ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้ฉันจะโดนพบโดยเจ้าสิ่งนี้ ดูเหมือนว่าส่วนลึกของลานด้านในจะเป็นที่พักของคณบดี ส่วนลึกหรอ ที่ลานด้านในมีความลับอะไรงั้นหรอ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกัน แต่ฉันเดินไปรอบๆคฤหาสน์ของคณบดี และฉันจำได้ว่ามันมีป่าไผ่อยู่บนภูเขาด้านหลัง แต่ฉันไม่เคยไปที่นั่น และฉันไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน นี่นายกำลังจะบอกว่าจะมีสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังอยู่ข้างในนั้นงั้นหรอ เฮ้ นายอยู่ระดับ9แล้วนะ ยังจะกลัวสัตว์ร้ายอยู่อีกงั้นเหรอเนี่ย อะไรกัน ก็ฉันไม่ใช่นายนี่นะ ฟิวในที่สุดก็เจอตัวแกแล้ว ตูม หวังเทียนหลิงงั้นเหรอ แกทำลายชีวิตงานแต่งของหลานชายของฉัน ขโมยยาของฉัน แถมยังทำให้หลานสาวและหลานสะใภ้ของฉันถูกดูถูกอีกด้วย วันนี้ถ้าฉันไม่ได้ฆ่าแกและขยี้ศพของแกให้เป็นชิ้นๆ คงไม่อาจลบล้างความแค้นของฉันได้ย่า <laughs> นายเป็นใครกันล่ะเนี่ย รองปรมาจารย์แห่งนิกายแพทย์เซี่ยชิว ฟุบตูมอาบ้าเอ้ย ฟุบ อ๋อ ฟิวตูม ขอบเขตดินแดนลึกซึ้งระดับ9งั้นหรอ ขอบเขตดินแดนลึกซึ้งระดับ9สองคนปรากฏตัวขึ้นในโรงเรียนซวนเทียนตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า ฟิวตูม พัวนี่นายกลัวคนที่อยู่ขอบเขตท้องฟ้าลึกซึ้งระดับต่ำงั้นเหรอ เฮ้ย ระดับต่ำงั้นเหรอ วันนี้ฉันจะฆ่าพวกแกทิ้งที่นี่ คู่ต่อสู้ของฉันอยู่ทางโน้น นายดูแลตัวเองก็แล้วกันนะฮะ นี่นายแกล้งกันใช่ไหมเนี่ย ไปลงนรกซะฟิว เป็นไปได้ยังไง เจ้าอยู่แค่ขอบเขตพื้นฐานระดับ9เจ้าจะสู้กับข้าสูสีแบบนี้ได้ยังไงกัน ดูเหมือนว่าข้าจะประเมินท่านต่ำเกินไปสินะ ท่านอยู่ในขอบเขตท้องฟ้าอันลึกซึ้งสมบูรณ์ ไม่แปลกใจเลยที่ปรมาจารย์ในนิกายทั้งหมดถูกท่านจับตัวไว้ เจ้าสามารถรับรู้ถึงระดับการบำเพ็ญของข้าได้ด้วยอย่างนั้นหรอ เจ้าไม่ได้อยู่ในขอบเขตพื้นฐาน เจ้าอยู่ในขอบเขตไหนกันแน่ ข้าอยู่ในขอบเขตพื้นฐานสมบูรณ์ แต่ว่า ท่านน่ะยึดติดมากเกินไป เพลิงมังกร ทูม ตูม อือ อะฟิว ตูม ปะเป็นไปได้ยังไง เจ้ามันก็แค่ไอ้ลิงโง่ขอบเขตพื้นฐานระดับ9จะสามารถทำลายเกาะดอกบัวของข้าผู้นี้ได้ยังไง เจ้าใช้กลโกงแบบไหนกัน แม้ว่าลมหายใจของหวางเทียนหลิงจะไม่เป็นระเบียบ แต่การโจมตีเมื่อกี้ก็ไม่ได้ทำลายรากฐานของมัน หนทางเดียวในตอนนี้คือรีบหนีในตอนที่ยังมีโอกาส ฟิวตูม ว่าไง อยากจะรับข้าเป็นอาจารย์ของเจ้าบ้างไหม บางทีข้าอาจจะไว้ชีวิตเจ้าก็ได้นะ เปรีย เฮ้ยจึ๊บ อะไร ยอมแพ้งั้นเหรอ เอานี่ ไปตายซะ เฮ้ย ดี ดี ให้มันได้แบบนี้ มาดูกันว่ากระดูกของเจ้ากับจานหยกของข้าอะไรมันจะแข็งกว่ากันเฮ้ย ตูมเซียวซีเรน เฮ้ย ฟุบฟุบฟุบ เฮ้อ ฟิวตูม เซียวซีเรน เจ้าเอาชนะรองหัวหน้านิกายของข้าได้ เจ้าจะได้ตายแบบไม่ต้องเสียใจ ฮะ แกรกแกรกแกรก ฟิง ฮะ เนาะนั่นมันการพัฒนางั้นเหรอ เฮ้อถ้าไม่ข้าตกใจซะได้